มาค่ะ มาต่อค่ะทุกคนนะโมพุทธายะพระพุทธไตรณญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวลังคันทัง ศิวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุรโตอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรณญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาอัคคีทานังวลังคันทังศิวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุรโตอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ สี่นะโมพุทธายะพระพุทธไตรณญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวลังคันทังศิวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุรโตอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรณญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวลังคันทังศิวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุรโตอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรณญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวลังคันทัง ศิวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุรโตอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ หกนะโมพุทธายะพระพุทธไตรณญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังศิวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุรโตอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ มานั่งสมาธิกันค่ะ หายใจเข้าลึกๆมาที่ลิ้นปี่แล้วค่อยหายใจออกหายใจเข้าอยู่กับลมตัวเองนะคะ ไม่ต้องคิดถึงอะไรทั้งนั้นนะคะไม่ต้องคิดเลยค่ะไม่ต้องใช้ส่วนความคิดของสมองเลยนะคะให้ปล่อยวางค่ะ อย่าบอกว่าทำไม่ได้ ถ้าทำแล้วทำให้ตัวเองอธิษฐาน ขออะไรได้ทุกอย่างก็จงทำค่ะ